Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่น เรื่องราวของ หมอไป ภวิน ภวิน นักศึกษาแพทย์สุดฉลาด อดีตเจ้าของตำแหน่งหัวหน้าชมรมฝ่ายวิชาการของโรงเรียน จากเด็กชายแว่นหนาเตอะ สู่นักศึกษาปีหนึ่งผู้ได้รับเลือกเป็นเดือนคณะแพทย์ เขาไม่เคยมั่นใจในหน้าตาตัวเองแม้แต่น้อยเลย และที่สำคัญเขาไม่เคยศรัทธาในความรัก อิดมาร์ค ปาหุน นักศึกษาวิศวะสุดหล่อ เจ้าของดีกรีอดีตหัวหน้าชมรมกีฬาของโรงเรียน เขาโดดเด่น และยืนอยู่กลางแสงไฟเสมอ โชคชะตาทำให้เขากลับมาพบกับคู่อริของเขาอีกครั้ง เจ้าของต่างหูรูปกาวสีฝุ่น ที่ประดับอยู่กับตัวเขาตลอดเวลา เขากำลังกลับมาทวงสัญญา เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกียร์สีขาวก็ต้องคู่กับกาวสีฝุ่นเท่านั้น มาลุ้น และเอาใจช่วยการเดินทางไปพร้อมกับโชคชะตาของพวกเขาในซีรีส์ เกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่น ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา สิบแปดนาฬิกา ทางเวทซีรีส์ เกียร์สีขาวก็ต้องคู่กับกาวสีฝุ่น